สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ นั่นก็คือวันอาสาฬหบูชาค่ะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวันอาสาฬหบูชา พร้อมแล้วไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ซึ่งปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคม 2564 ค่ะ วันอาสาฬหบูชา มีเหตุการณ์สำคัญ 3 ประการที่เกิดขึ้นคือ 1. พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระปฐมเทศนา ชื่อพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตร 2. พระสาวกองค์แรกที่เกิดขึ้นในโลกคือ พระอัญญาโกณฑัญญะ และ 3. พระรัตนตรัยมีครบทั้ง3องค์ คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ค่ะ กิจกรรมที่ถือปฏิบัติเนื่องในวันอาสาฬหบูชามีดังนี้ค่ะ การทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ การปฏิบัติธรรม รักษาศีล ไหว้พระ สวดมนต์ และการเวียนเทียนเป็นต้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะทราบความหมายและความสำคัญของวันอาสาฬหบูชากันไปบ้างแล้วนะคะ คุณครูอยากจะเชิญชวนเด็กๆ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิก่อนนอน เพื่อเป็นการฝึกฝนสมาธิของเราอยู่ตลอดเวลานะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ